โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนดอกไม้บ้านพ่อหน่อยครับผมสวยมากครับ สวยงามสวยงามครับผม แต่ว่าตรงนี้เป็นประตูทางเข้าเราจะเข้าไปข้างในดูก่อน เพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย ประตูทางเข้าก็สวย นั่นแน่ สวยมากครับผม เดี๋ยวจะพาเดินวนไปเต็มนี่แหละ <laughs> กล้องหน่อย มือไม่ถ่ายภาพ แต่จะบอกว่าทางเดินมีทางเดียวนะ สวยสวย ที่มันเป็นต้นอะไรอะ อย่าบอกว่ามือไม่ยังไม่เคยพูดชัดครับผม โอเคไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะ ไม่แปลกทำไมคนถ่ายไม่พูด ก็คนถ่ายยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย รู้อย่างเดียวครับที่นี่มันสวยครับผม ดอกไม้สวยๆมาก แล้วก็สถานที่สวยจัดครับผม นี่มุม คือ เนี่ยแหละจะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยมาก็มานะครับผมอยู่ที่ อ่างดอกกายครับผม อ่างดอกกาย อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ยแหละ คืออาจจะผมถ่ายไปมันก็ไม่ชัดหรอกเนาะ เพราะว่า มือไม่เลยแหละ ยังไม่ค่อยเก่งในการถ่ายวิดีโอครับผม แต่ถ้าพี่ๆคนไหนรู้แล้วก็มาได้นะครับ มาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ ถ่ายรูปสวยๆครับผม ผมก็มาครั้งแรกเลยนี่ มาก็ไม่มีคน อาจจะคนยังไม่มานะเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง บ่าย 3ก็ควาย ไม่ได้4 โมงเย็นแล้ว <laughs> แต่มันก็สวยนะครับผม เขาว่ามีฝนตกด้วยตอนกลางวัน พี่ๆคนไหนรู้ว่าต้นอะไรก็บอกได้ครับผม นี่เลยนาคนถ่ายดำเนี่ย สวยครับ ก็ถ้าเห็นสถานที่สวยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม <laughs> ไป สวยมากสวยมากครับผม จะบอกว่าไม่มีอะไรนะครับ ที่นี่มีแต่ ที่ถ่ายรูป สถานที่สวยๆนี่แหละ ดอกไม้ สวยงามครับผม แต่เป็นภาพมุมสูงนี่สวยนะ แต่ผมถ่ายในโทรศัพท์ มันอาจจะสั้นหรือว่าจะเร็วไปหน่อย ก็หัดถ่ายนะครับผม ก็ตัดเปล่าเนี่ยต้นนี้ อยากจะบอกว่าสวยนะที่ถ่ายรูปตรงนี้น่าจะถ่ายรูปอะ ใหญ่ๆสูงๆผมก็เคยเห็นที่เขาลงใน Facebook นะ เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันลง Facebook ลง TikTok ลงอะไรเนี่ย ผมอยากจะมาบ้างอันนี้เรามาข้างล่างสุดแล้วก็ถ่ายขึ้นข้างบน สวยมากครับผม ที่นู่นจะเป็น ที่นั่ง กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวและกินกาแฟวะผมก็ไม่เคยขึ้น <laughs> เดี๋ยวถ้าอะไรขึ้นเขาจะบอกว่าคืออะไร แต่วันนี้ต้องมี ติดมือเมื่อกี้ โอ้นี่เลยถ่ายแบบนี้สวยมากครับผม มาถ่ายภาพหรือมาหาอะไรวะเนี่ย <laughs> สวยงามสวยงามครับผมฝากด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าชอบที่นี้ก็อย่าลืมนะครับผมที่อ่างเก็บน้ำดอกกายนะ